สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีกุน ประจำปี 2565 หรือปี 2022 นะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะ คนที่เกิดปีกุนนะคะ ถือว่าเป็นปีที่จะมีเรื่องของการขยับขยายนะคะในเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจเกิดขึ้น ถือว่าเป็นปีที่ยังเกิดโอกาส นะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบที่สุดก็คือเรื่องของการขยายธุรกิจนี่แหละ หรือขยายในเรื่องของการลงทุนนี่แหละ อาจจะต้องใจเย็นๆนะคะ ควบคุมเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะคะ ให้เยอะที่สุดนะคะ ต้องวางแผนให้ดีนะคะ ไม่งั้นเราอาจจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายค่อนข้างเยอะนะ รวมถึงน่าจะเป็นปีที่มีเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่นะคะ หรือว่าการขายก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นปีที่น่าที่จะเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่ และอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่นะ ก็ยังเข้ามาอยู่ในช่วงปีนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือปรากฏขึ้นถึง4ใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เรื่องของการขยับขยายนะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะ หรือมีเรื่องของการทำงานนะคะ ที่ยังต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ไพ่ปีศาจนะคะ คือธุรกิจขายตรงนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้น่าดึงดูดใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ความทะเยอทะยานนะคะ หรือว่าในเรื่องของกลุ่มนะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะ หรือความต้องการจะเข้ามานะคะไพ่ความยุติธรรมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้ แล้วก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดนะคะ ปีกุนอยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายในช่วงปีนี้ต้องปรับตัวกันนิดนึง อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดขึ้น อาจจะมีความระแวงสงสัยเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็จะสามารถปรับในเรื่องของความคิดกันได้ ฉะนั้นอาจจะเป็นปีที่คนที่เกิดปีกุนเนี่ยต้องรู้จักปรับตัวนะ แล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะต้องปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะ จะเกิดโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้ให้รอบคอบปัญหาด้านการเงินสักนิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินบ้าง หรือมีการขยายธุรกิจเกิดขึ้นบ้าง ฉะนั้นเรื่องของการหมุนจ่ายหรือการลงทุนอะไรในตำแหน่งนี้จะต้องรอบคอบ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ สำนักงานร้านค้านะคะ อาจจะเป็นปีที่ต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะมีปัญหาต่อเติมซ่อมแซม นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการแบบผ่อนชำระในเรื่องของการเงินอยู่ก็ได้ หรือผ่อนบ้านอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบเรื่องของการเงินเอกสารด้านการเงินสักนิดนึงนะคะ จะมีเรื่องของการปรับปรุงอะไร เราก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ไม่งั้นอาจจะบานปลายได้นะคะ และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะคะถือว่าจะมีการร่วมหุ้นทำธุรกิจร่วมกันนะถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ต้องตรวจสอบเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะในช่วงปีนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะตำแหน่งของบริวารนะคะถือว่าเป็นปีที่จะได้บริวารที่ดีนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะจะเป็นปีที่มีข่าวดีนะคะทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานด้วยนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะหรือตำแหน่งของการช่วยเหลือ ถือว่าเป็นปีที่จะมีโอกาสที่ดีมีการช่วยเหลือเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะซึ่งคนที่เกิดปีกุนเองนะคะอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็พยายาม ที่จะปรับนะคะความเข้าใจนะกับตำแหน่งของเพื่อนในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ยังเกิดโอกาสแหละแต่ด้วยอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยนะคะ ก็ยังเข้ามานะ ก็ยังมีไพ่เดอะมูนแหละไพ่2เหรียญนะคะเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็นะคะยังปรากฏไพ่9ดาบด้วยนะคะก็หมายความว่าปัญหาต่างๆมันจะเข้ามานะคะในช่วงปีนี้ซึ่งคนที่เกิดปีกุนเองก็ต้องเตรียมพร้อมนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าสถานการณ์ด้านการเงินการลงทุนต่างๆยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ถ้าเราดูในเรื่องของงานปีนี้ก็ถือว่าการทำงานมันอาจจะมีปัญหาบ้างแหละในช่วงต้นปีนะคะแต่มองว่านะคะ ภาพโดยรวมการทำงานในช่วงปีนี้ยังเกิดความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจกันนะไม่ว่าจะเป็นกับหัวหน้านะหรือกับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนเนี่ยอันนี้ต้องรอบคอบนะต้องควบคุมเรื่องของความคิดลดอีโก้ลงใช้หลักประนีประนอมนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ควรใจร้อนนะเรื่องของการทำงานเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ ถือว่ามีไพ่ราชาเหรียญนะเป็นไพ่ใบใหญ่อยู่แล้วอะนะคะน่าจะเป็นปีที่มีเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะค่อนข้างแบบมีการเคลื่อนไหวด้านการเงินค่อนข้างเยอะแต่เผอิญว่านะไปติดกับไพ่2เหรียญไงมันก็เหมือนกับการเงินที่เราได้มาเราต้องหมุนจ่ายออกไปหรือต้องนำในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไปหมุนกับธุรกิจด้วยนะคะหรือมีเรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะที่ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่นะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินแล้วก็เอกสารด้านการเงินเนี่ยนะคะต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกครั้งนะต้องรอบคอบด้วยนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมองว่ายังมีไพ่คิงเหรียญเข้ามาประกบติดตัวฉะนั้นเรื่องของรายได้หรือการเงินมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ต้องเตือนนะคะเพราะว่าในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยเราก็ต้องรู้จักบริหารหรือจัดการในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีด้วยไม่อย่างนั้นน่ะมันจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะอาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะส่งผลด้านลบได้นะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะ ไม่ควรนะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนะคะรวมถึงนะคะเรื่องบ้านเรื่องสำนักงานอาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมบ้างหรือมีการหมุนจ่ายเงินในตำแหน่งนี้อันนี้ก็ต้องรอบคอบและตำแหน่งของผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาด้านการเงินด้วยปัญหาด้านสุขภาพอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะก็จะเกิดในช่วงต้นปีนั่นแหละพอผ่านนะคะในช่วง2เดือนแรกไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ ถ้ามองไพ่โดยรวมเนี่ยนะคะก็ยังไม่โดดเด่นนะคะแต่ถ้าถามว่าปี 2565 มีคนเข้ามาคุยไหมมีแน่นอนนะคะเพราะก็ยังปรากฏไพ่ถ้วยนะคะเข้ามาอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยนะหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยเราต้องถามเขาเลย เขาโสดหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้โสดนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่กับภรรยาก็ต้องถามด้วยเขาหย่าร้างกันหรือยังเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะนะคนที่เข้ามาในช่วงปีนี้จะเป็นคนที่แยกกันอยู่กับภรรยาแต่ยังไม่หย่าร้างกันนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างนะคะที่จะนะคะเราเสียเปรียบแหละอันนี้ก็ให้รอบคอบด้วยสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะเป็นคู่ที่มีธุรกิจร่วมกันนะคะส่งเสริมดวงชะตาในเรื่องของการงานนะหรือการเงินกันค่อนข้างดีนะปีนี้ก็ต้องรอบคอบความสัมพันธ์ด้วยนะคะต้องพูดคุยปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการทำงานด้วยปัญหาความหึงหวงด้วยหรือปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้มองว่ายังเห็นไพ่ของการกลับมาคืนดีหรือปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะฉะนั้นคู่ไหนที่ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแหละเราก็เริ่มนะคะที่จะหาเวลานะคะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันด้วยนะความสัมพันธ์จะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ต้องรอบคอบนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะรวมถึงนะคะอาการอักเสบบริเวณทรวงอกนะคะถึงศีรษะนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้อาการอักเสบภายในหรือระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็การติดเชื้อนะคะต่างๆนี้ต้องระมัดระวัง ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะรวมถึงนะคะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะการทำงานนะคะของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะอาจจะเกิดขึ้นและก็เรื่องของการอักเสบตามโครงสร้างกระดูกต่างๆนี่อาจจะเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปวดเหงือกปวดฟันน่ะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นต้องลดความเครียดลงทำใจให้สบายๆนะคะสุขภาพร่างกายยังเห็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอปรากฏขึ้นอยู่นะก็จะมีคุณหมอเข้ามาดูแลรักษาแหละทำให้สุขภาพร่างกายนะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองอย่างเดียวที่ต้องดูแลนะคะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยอันนี้ก็ต้องดูแลใส่ใจกันในช่วงปีนี้ให้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของเดือนไหนเนี่ยนะคะถือว่าส่งผลด้านดีนะในช่วงปี 2565 เดือนมกราคมเป็นเดือนที่การทำงานจะยุ่งมากๆรวมถึงอาจจะมีความรับผิดชอบนะคะมากกว่า1ความรับผิดชอบหรือเป็นช่วง ต้นปีที่มีการเปลี่ยนถ่ายธุรกิจนะคะหรือว่าอาจจะต้องประคับประคองในเรื่องของการทำธุรกิจหรือมีการขยายธุรกิจเกิดขึ้นนั่นแหละถือว่ายังส่งผลในด้านดีอยู่แต่ให้รอบคอบเรื่องของการเงินนะหรือการหมุนเงินในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้างแต่จะได้รับการช่วยเหลือ โดยเฉพาะนะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรืออายุไล่เลี่ยกันอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะถือว่าปัญหาจะไม่มากแต่ก็ให้ควบคุมเรื่องของความคิดเยอะความระแวงสงสัยนะคะแล้วก็ให้รอบคอบเรื่องของเอกสารด้านการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะช่วงเดือนมีนาคมนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างเครียดการทำงานอาจจะค่อนข้างนิ่งนะเป็นเดือนที่อาจจะต้องมีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการทำงานหรือวางแผนในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจให้ดีมากยิ่งขึ้นมองว่าปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะทำให้ปัญหาจะไม่มากรวมถึงเดือนมีนาคมให้รอบคอบเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะแต่มองว่ายังมีไพ่พระเข้ามาคุมไว้อยู่สุขภาพอาจจะไม่หนักแต่ให้ลดความเครียดลงแล้วก็ให้พักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะยังเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนอยู่แต่ให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือมีข่าวมาจากทางไกลนะหรือมีคนมาเยือนนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยหรือลูกค้านะคะก็อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนกันนะคะซึ่งก็ยังเกิดโอกาสมากๆช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเป็นเดือนที่การทำงานยังถือว่ามีความสำเร็จนะแต่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเกิดความล่าช้านะคะหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือเกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนอันนี้ต้องรอบคอบแล้วก็เดือนนี้ต้องระมัดระวังเอกสารด้านการเงินนิดนึงจะเซ็นอะไรลงไปก็ตรวจสอบสักเล็กน้อยนะคะช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะคะให้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหาในเรื่องของการทำงานต้องใจเย็นๆถ้ามีความคิดนะคะที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะ ต้องรอบคอบอย่าใจร้อนให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ผู้ใหญ่ที่จะให้การช่วยเหลือเราเนี่ยอาจจะเข้ามาช้านะคะหรืออาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีกุนในช่วงนี้นะคะอาจจะผลักดันแหละทำให้เราใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วย บางคนก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่จะเจอผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากๆเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ทำให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะน่าที่จะเกิดโอกาสโดยเฉพาะบางคนอาจจะมีความคิดที่อยากจะเดินทางกลับไปที่เก่าหรือถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะก็ถือว่าส่งผลดีหรือถ้ามีความคิดที่อยากจะต่อยอดธุรกิจเดิมๆของตัวเองนะคะก็ถือว่าเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนะปลายปีนะคะ2เดือนสุดท้ายนะคะคือช่วงเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมนะถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่แต่จะถูกขัดแข้งขัดขานะจะมีคนเข้ามานะคะเป็นศัตรูในเรื่องของการทำงานหรือมีคู่แข่งในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นแหละฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ลดนะคะในเรื่องของอีโก้ลงลดทิฐิลงนะคะใช้หลักประนีประนอมอย่าไปมีปัญหา กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะ อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้านะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานในช่วงปลายปีด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้การทำงานหรือผลงานที่เราสร้างมาตลอดเนี่ยติดขัดหรือขาดคนสนับสนุนนั่นเองนะ หรือจะมีศัตรูเข้ามานั่นแหละทำให้เรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ไม่ราบรื่นหรือไม่บรรลุผลนะ อันนี้ก็ให้รอบคอบด้วยนะคะ ก็มองไพ่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ เฉพาะเรื่องของการทำงานนี่แหละนะอาจจะเป็นปีที่เรามีโอกาสก็จริง แต่โอกาสที่เข้ามาก็ไม่ควรเคลื่อนไหวเร็ว ต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะ ส่วนการเงินก็มีไพ่ดีๆใหญ่ๆปรากฏขึ้น ปีนี้มันก็ยังมีเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ว่าไปติดกับ2เหรียญแบบนี้ได้มาแล้วก็ต้องหมุนจ่ายออกไป หรืออาจจะมีเรื่องของการแบบไปกู้เงิน ไปยืมเงินสถาบันการเงินแบบนี้ อันนี้เราก็ต้องรอบคอบด้วยนะ ความรักก็ต้องปรับ ต้องเข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ทุกอย่างมันก็ยังลงตัวนะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ฉะนั้นมองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ตั้งแต่นะคะช่วงเดือนนะคะเมษายนไปค่ะนะคะ ทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังช่วงต้นปีนะคะ ก็คือช่วงมกราคม กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ช่วงเดือนมีนาคม ให้รอบคอบในช่วงนี้นะคะ พอปัญหามันเกิดขึ้นนะคะ พอเข้าสู่เมษายนไปแล้วอะทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีกุนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะมีความคิดที่จะลงทุนนะคะ ก็ควรนะคะที่จะไปลงทุนในช่วงเดือนเมษายนไปอ่ะมันจะเกิดโอกาสที่ดีมากกว่านะคะ แต่ถ้ามีความคิดว่าอยากจะลงทุนต้นปีได้ไหมมกราคม ถือว่าลงทุนได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึง เพราะสมมุติว่าเราลงทุนไป100นะคะ 100% เนี่ยเราอาจจะได้มาสัก 20% ซึ่งถามว่ามันจะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมอ่ะ มันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ เพราะเราลงทุนไป100อ่ะ แต่มันได้แค่ 20% อย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นคนไหนที่ไม่รีบร้อนในเรื่องของการลงทุนก็ไปลงทุนในช่วงเดือนเมษายนดีกว่านะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ช่วงมกราคม กุมภาพันธ์ แล้วก็มีนาคมนะคะ นอกนั้นถือว่าเราจะมีเรื่องของโอกาสนะคะ ที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลืออยู่นะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องวางแผนให้ดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาจะแนะนำอะไรเพิ่มนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะยังบ่งบอกว่าในเรื่องของการทำงานในช่วงปี 2565 ยังเป็นปีที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีกุนเนี่ยถือว่าโดดเด่น หรือเป็นปีที่จะได้ร่วมงานหรือทำธุรกิจกับคุณสุภาพสตรี ถือว่าจะเข้ามาช่วยนะคะ หรือเข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการงานในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนเมื่อได้รับฟังแล้วนะคะ ก็ควรที่จะมองละว่าคุณสุภาพสตรีคนไหนนะที่เราสามารถติดต่อธุรกิจการงานได้นะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมกราคมนะคะแล้วก็เดือนมีนาคมนะคะให้รอบคอบเรื่องของการเงินนิดหน่อยนะคะแล้วก็ปัญหาค่าใช้จ่ายจุกจิกเนี่ยนะคะมันยังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนะคะปีนี้รวมถึงปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องนะคะกับคนใกล้ชิดหรือคนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยยังเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็ผลตอบแทนในเรื่องของการเงินในช่วงปีนี้นะคะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะอาจจะน้อยหรือต่ำกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะคะฉะนั้นเขาก็บอกว่าให้พึงพอใจกับเรื่องของผลตอบรับด้วยเพราะยังมีโอกาสดีๆนะคะเกิดขึ้นอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่านะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะต้องเปิดรับนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงปีนี้นะคะแต่ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเราอยากจะทำงานไปก่อนหรืออยากสร้างความก้าวหน้านะคะก็ควรที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานไปก่อนก็ได้ค่ะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็ต้องลดในเรื่องของทิฐิลงแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือแบ่งปันในเรื่องของภาระหน้าที่นะหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพนี่นะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ให้ระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะรวมถึงนะคะปัญหาอะไรที่เข้ามาในสุขภาพร่างกายยังสามารถฟื้นตัวได้สำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะโดยเฉพาะอาการอักเสบตามข้อกระดูกหรือว่าโรคเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองนะสุขภาพของคนใกล้ชิดด้วยแล้วก็ไพ่เขาก็เตือนในตำแหน่งของบริวารน่ะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะซึ่งเราก็ไปรอบคอบตรงส่วนนี้ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะก็ถือว่านะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ได้บ่งบอกว่าคนที่เกิดปีกุนน่ะมีความคิดที่เขาจะขยายธุรกิจนะคะแต่ก็อาจจะติดขัดเรื่องการเงินบ้างแหละหรือการขยายที่เกิดขึ้นยังต้องทำอย่างรอบคอบในช่วงปีนี้นะคะและก็เรื่องของการทำงานเรื่องของเอกสารต่างๆก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เยอะๆด้วยนะ ก็ขอให้ปี 2565 นะคะเป็นปีที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดปีกุนคิดว่าอุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามานะคะจะเป็นปีที่สามารถเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะแล้วตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่ต้องรอบคอบเมื่อรับฟังแล้วก็ไประวังนะคะพอเราไประวังปุ๊บก็จะไม่เกิดขึ้นนะแล้วก็ทำให้เราเกิดโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ให้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานการเงินนะมีความรักที่ดีนะมีความสุขในชีวิตนะคะเป็นปีนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีกุนนะคะแปรสภาพมาเป็น แรงสนับสนุนแหละซึ่งทำให้ตัวเองนะเติบโตมากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ